สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2567 ครับ หนึ่งเรื่องวันนี้ครับจากประกันสังคมเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของการคืนเงินเยียวยา ประกันสังคมครับ 5,000 บาท ล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านของประกันสังคมมาแจ้งนะครับว่าจะต้องคืนอย่างไร ใครจะต้องคืนบ้างนะครับแล้วต้องเช็คอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เช็คเลยครับใครต้องคืนเงินเยียวยาประกันสังคม 5,000 บาท พร้อมเผยวิธีคืนเงินต้องคืนที่ไหน ผ่อนได้หรือเปล่านะครับโฆษกสำนักประกันสังคม ระบุถึงกรณีที่ประกันสังคมได้ส่งหนังสือถึงผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อเรียกคืนเงินเยียวยาโควิด 5,000 บาท ซึ่งเป็นเงินตามโครงการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระวงเล็บผู้ประกันตนมาตรา 40 ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ว่าจำนวนผู้ประกันตนที่มีการเรียกคืนเงินเยียวยาช่วงโควิด -19 มีราวประมาณ 5,000 คน ส่วนใหญ่ครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ส่วนมาตรา 33 และมาตรา 39 มีเพียงเล็กน้อยครับ ซึ่งแต่ละคนจะมีจำนวนเงินที่ต้องคืนแตกต่างกันออกไปนะครับโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดได้ส่งหนังสือไปถึงผู้ประกันตนทั้งหมดแล้ว เท่ากับว่าผู้ประกันตนที่ได้รับหนังสือต้องติดต่อเพื่อขอคืนเงิน ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับหนังสือครับก็คือไม่ต้องติดต่อเพื่อขอคืนเงินแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้ครับผู้ประกันตนที่ได้รับหนังสือเรียกคืนเงินจะต้องไปติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดที่สะดวกครับเพื่อตรวจสอบข้อมูล เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพที่สวมรอยว่ามาจากประกันสังคมครับส่วนกรณีการผ่อนชำระคืนเงินเยียวยาประกันสังคมนั้น โฆษกสำนักงานประกันสังคมระบุ ขอให้ผู้ประกันตนติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขาพื้นที่โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้รายละเอียดในเรื่องนี้พร้อมยืนยันการคืนเงินต้องไม่กระทบต่อผู้ประกันตนมากนักครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะสามารถผ่อนได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดที่ต้องยอมรับนะครับสำหรับในเรื่องของประกันสังคมที่ดำเนินการนะครับเยียวยาเงินโควิดที่ผ่านมา 5,000 บาทนะฮะไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันแต่ว่าสิ่งที่แจ้งว่าใคร จะต้องเป็นผู้ดำเนินการคืนเงินเขาก็จะต้องสังเกตหนังสือนะครับจากทางด้านของประกันสังคม และอย่าเพิ่งโอนแต่อย่างใดนะครับอันนี้สำคัญเพื่อนะครับผมนะป้องกันความปลอดภัยสำหรับมิจฉาชีพมาสวมรอยนะครับท่านต้องไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมติดต่อเจ้าหน้าที่นี่แหละครับผมสาขาจังหวัดของท่านที่ท่านอยู่นั้นนะครับผมตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีว่าสามารถนะครับผมนะคืนจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับผ่อนได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นสเต็ปหรือขั้นตอนถัดไปนะฮะแจ้งกันภาพประมาณนี้นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับ การเรียกคืนเงินเยียวยาโควิด 5,000 บาทนะก็ติดตามกันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ช่วงนี้นะครับ 5,000 กว่าคนนะครับผมนะก็ต้องนะครับเช็คนะว่าท่านมีหนังสือให้คืนเงินหรือไม่อย่างไรนะครับส่วนมากก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นั่นเองนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ